สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการใจถึงใจโดยกองบัญชาการกองทัพไทยค่ะสำหรับในวันนี้คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันยาตาวีมินวรณัฐฐากูลนะคะเป็นประจำค่ะที่นำเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ฟังเหมือนเช่นเคยค่ะในเรื่องแรกนะคะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ GI Market 2024 นะคะก็คือการนำเอาสินค้า GI ของประเทศไทยจากทั่วทุกภูมิภาคนะคะมานำเสนอนะคะในงาน GI Market 2024 ค่ะงานนะคะมีมาตั้งแต่เมื่อวันที่ 26 นะคะจนไปถึงวันที่ 31 มีนาคมค่ะที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพระราม 9 นะคะในเรื่องนี้นะคะนายณพินทรศรีสรรพางค่ะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์นะคะได้ไปเปิดงาน GI Market 2024 นะคะก็มีการยกขบวนสินค้า GI ของไทยสุดยอดสินค้าอัตลักษณ์ชุมชนนะคะนำเข้าสู่ใจกลางกรุงเทพค่ะชวนทุกท่านนะคะมาร่วมกันช็อปแล้วก็ชิมแล้วก็มีพบกับสินค้าพรีเมียมกว่า 60 ร้านค้าจากทั่วประเทศเลยนะคะทางด้านของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ค่ะท่านก็ได้กล่าวนะคะว่ากระทรวงพาณิชย์นั้นมีนโยบายขับเคลื่อนเศรษฐกิจชุมชนด้วยสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือที่เราเรียกกันว่า GI ค่ะซึ่งก็นับว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่สำคัญของประเทศไทยนะคะที่จะสามารถสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าอัตลักษณ์ชุมชนอันเกิดจากความหลากหลายทางชีวภาพสภาพภูมิประเทศสภาพภูมิอากาศตลอดจนภูมิปัญญาท้องถิ่นที่ถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่นค่ะก็ส่งผลให้สินค้า GI ล้วนมีอัตลักษณ์เฉพาะตัวนะคะโดยปัจจุบันนั้นก็มีสินค้าที่ขึ้นทะเบียน GI แล้ว 200 สินค้าด้วยกันค่ะสร้างมูลค่ากว่า 58,000 ล้านบาทต่อปีแล้วก็มีการควบคุมคุณภาพมาตรฐานตลอดจนมีการส่งเสริมและก็ขยายช่องทางการตลาดให้กับสินค้า GI ของไทยค่ะเพื่อที่จะเป็นการสร้างรายได้ให้กับผู้ผลิตแล้วก็ผู้ประกอบการในชุมชนนำมาสู่การยกระดับคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนให้ดีขึ้นค่ะแล้วก็มีการกล่าวเพิ่มเติมนะคะว่าในงาน GI Market 2024 นี้นะคะที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพระราม 9 ก็ได้มีการรวบรวมสินค้า GI จากทั่วทุกภูมิภาคทั่วประเทศกว่า 60 ร้านค้าด้วยกันค่ะการันตีคุณภาพส่งตรงจากแหล่งผลิตเลยนะคะถึงมือผู้บริโภคโดยตรงเช่นผ้าไหมยกดอกลำพูนผ้าหม้อห้อมแพร่ทุเรียนหลงลับแลอุตรดิตถ์ทุเรียนจันทร์นะคะมะพร้าวน้ำหอมบ้านแพ้วกาแฟดอยตุงกาแฟเทพเสด็จชาเชียงรายข้าวสังหยดเมืองพัทลุงข้าวเหนียวเขาวงกาฬสินธุ์ปลากุเลาเค็มตากใบปลาทูแม่กลองและก็อื่นๆอีกมากมายค่ะ ก็มีการจัดจำหน่ายแล้วก็แสดงสินค้าจากหน่วยงานพันธมิตรนะคะแล้วก็ยังมีการแสดงผลิตภัณฑ์วัฒนธรรมไทยค่ะจากกระทรวงวัฒนธรรมและก็การจำหน่ายนะคะ GI จากตลาดจริงใจ Farmer Market นะคะในเครือเซ็นทรัลด้วยค่ะ ภายในงานนอกจากจะจำหน่ายสินค้า GI แล้วนะคะผู้สนใจก็สามารถที่จะสั่งซื้อออนไลน์ได้นะคะผ่านทาง Facebook GI Thailand ค่ะโดยจะมีการไลฟ์สดขายสินค้า GI ภายในงานค่ะจากอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณพิงกี้สาวิกาดีเจเอกกี้นะคะดีเจดาด้าคุณเบ้นปุญญพรคุณหนูเล็กกากาฟนะคะจึงขอเชิญชวนทุกท่านค่ะมาร่วมกันอุดหนุนสินค้าของไทยนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับผู้ที่ประกอบการ GI นะคะของไทยในงานนี้ด้วยแล้วก็ถ้าใครอย่างที่บอกนะคะที่ไม่สามารถเดินทางมาได้ค่ะหรือว่าอยู่ต่างจังหวัดก็สามารถที่จะดูใน Facebook นะคะ GI Thailand นะคะเขียนตรงตัวเลยภาษาอังกฤษค่ะโดยงานนี้นะคะก็ถือเป็นโครงการสำคัญค่ะที่จะขยายช่องทางการตลาดให้กับผู้ผลิตและก็ผู้ประกอบการ GI ของไทยนะคะสร้างการรับรู้ให้กับผู้บริโภคในปีนี้ก็ยังมีกิจกรรมที่พิเศษกว่าทุกปีโดยกรมทรัพย์สินทางปัญญาก็เตรียมจัดงาน GI Market สัญจรในต่างจังหวัดค่ะอย่างเช่นจังหวัดอุดรธานีแล้วก็จังหวัดนครศรีธรรมราชด้วยนะคะงานที่เซ็นทรัลพระราม 9 จะมีไปจนถึงวันที่ 31 มีนาคมนี้ค่ะก็ฝากไปดูนะคะใครที่ชื่นชอบสินค้า GI ของประเทศไทยเขาก็นำมารวมกันเอาไว้ที่นี่แล้วนะคะแล้วก็ช่วงนี้ก็ใกล้ที่จะถึงช่วงเทศกาลสงกรานต์ก็สามารถจะไปซื้อของไทยๆไปฝากผู้หลักผู้ใหญ่ได้นะคะส่วนใครที่ชอบรับประทานนะคะงานนี้ไม่ควรพลาดนะคะเพราะว่ามีอาหารที่เป็น GI เนี่ยจากทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทยเนี่ยนะคะมาให้ได้ชิมกันนะคะนานๆทีจะได้ไม่ต้องขึ้นไปไกลนะคะเราก็มีของมาไว้ที่กรุงเทพให้ได้ช็อปชิมกันนะคะเต็มเลยมาต่อกันอีกหนึ่งเรื่องนะคะเป็นข่าวดีนะคะของทางด้านผู้ที่เป็นเกษตรกรนะคะที่ปลูกข้าวค่ะทางโฆษกรัฐบาลเขาก็ได้ออกมาบอกนะคะว่ามั่นใจว่าในปีนี้เนี่ยชาวนาจะมีรายได้เพิ่มขึ้นหลังจากที่ราคาข้าวเนี่ยนะคะขึ้น 2-3,000 บาทต่อตันเลยค่ะนายชัยวัชรงค์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะก็ได้กล่าวค่ะว่ารัฐบาลมีความเชื่อมั่นราคาข้าวเปลือกนาปรังปีนี้ถือว่าสูงที่สุดในรอบ 10 ปีที่ผ่านมาโดยปีนี้ข้าวที่มีราคาสูงกว่าที่ผ่านมาราคาขึ้นมาประมาณ 2-3,000 บาทต่อตันก็เชื่อได้ว่าถ้าราคายังยืนอยู่ในระดับนี้นะคะไปตลอดฤดูนาปีแล้วก็นาปรังของปี 2567 ซึ่งก็จะมีปริมาณผลผลิตข้าวเปลือกออกมาประมาณ 35 ล้านตันด้วยกันค่ะหากคำนวณเฉพาะปัจจัยราคาที่เพิ่มขึ้นก็จะสามารถทำรายได้เพิ่มให้กับชาวนาทั้งประเทศไทยได้นะคะราวปีละ 70,000 ถึง 105,000 ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะนายชัยนะคะก็ได้กล่าวอีกค่ะว่าหากสามารถเพิ่มผลผลิตต่อไร่ได้ด้วยนโยบายการปรับค่าความเป็นกรดเป็นด่างของดินได้ทั่วประเทศประกอบกับการปรับสูตรปุ๋ยใหม่นะคะที่ทันสมัยแล้วก็เฉพาะเจาะจงกับชนิดของข้าวแล้วก็ยังบวกด้วยการเพิ่มพื้นที่ชลประทานและการพัฒนาสายพันธุ์ข้าวการเปลี่ยนพื้นที่ปลูกข้าวที่ให้ผลผลิตต่ำไปผลิตสินค้าเกษตรที่ใช้น้ำน้อยกว่าข้าวแต่มีตลาดรองรับได้ดีกว่าและสามารถทำรายได้ที่สูงกว่าข้าวตามนโยบายเพิ่มรายได้ภาคการเกษตรเป็น3เท่าใน4ปีก็จะถือว่าเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของประเทศไทยที่รัฐบาลสามารถบูรณาการแก้ไขปัญหาเรื่องข้าวได้อย่างครบวงจรได้จริงๆโดยรัฐบาลโดยการนำของนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะคะก็มุ่งมั่นทำตามคำสัญญาความมุ่งหวังที่ให้ไว้กับเกษตรกรโดยได้ดำเนินการอย่างมีแผนการทำงานนะคะแล้วก็ทำงานจริงค่ะเชื่อมั่นว่าเมื่อประกอบกับทุกปัจจัยที่ได้เตรียมการเอาไว้และดำเนินการเอาไว้ก็จะได้ถึงเวลาที่ชาวนาและก็เกษตรกรไทยได้ยิ้มอย่างมีความสุขนะคะก็ถ้าเราสามารถบูรณาการได้อย่างที่ท่านโฆษกได้กล่าวนะคะก็จะทำให้ชาวนาเนี่ยมีรายได้เพิ่มมากขึ้นเพราะว่าในที่ดินนะคะบางที่เนี่ยก็ไม่ใช่ที่ที่สามารถที่จะปลูกข้าวและได้ผลผลิตได้ดีถ้าทางเกษตรจังหวัดเนี่ยเข้ามาดูแลแล้วก็เข้ามาช่วยให้คำแนะนำว่าควรจะปลูกอะไรดีแล้วก็เป็นที่รองรับของตลาดนะคะก็จะสามารถทำให้เกษตรกรนั้นมีรายได้เพิ่มมากขึ้นนะคะจากการที่ปลูกข้าวและอาจจะไม่ได้ราคาที่ดีเพราะว่าผลผลิตนั้นไม่สมบูรณ์นะคะเปลี่ยนไปเป็นปลูกอย่างอื่นที่ให้ผลผลิตได้ดีเหมาะสมกับดินแล้วก็ตรงไหนที่ยังปลูกข้าวได้ก็ปลูกข้าวไปเพราะว่าข้าวปีนี้เนี่ยเขาคาดว่าจะได้ราคาดีนะคะเพิ่มขึ้นถึง 2-3,000 บาทต่อตันเลยทีเดียวค่ะ มาต่อกันที่เรื่องราวของทางกรุงเทพมหานครกันบ้างนะคะทางกรุงเทพมหานครเนี่ยก็ได้มีการเตรียมฟื้นคืน200คลองใสนะคะเพื่อที่จะดันกรุงเทพให้เป็นเมืองเวนิสตะวันออกสนองพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ แพทย์หญิงวันธนีวัฒนะค่ะปลัดกรุงเทพมหานครได้เปิดเผยนะคะว่าเนื่องในวโรกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ในที่ประชุมของผู้บริหารกรุงเทพมหานครหน่วยงานในสังกัดกรุงเทพมหานครนะคะก็ได้มีการรายงานโครงการเฉลิมพระเกียรติที่กรุงเทพมหานครจะดำเนินการ 12 โครงการด้วยกันค่ะ โดยเป็นโครงการที่ใช้งบประมาณ 5 โครงการแล้วก็เป็นโครงการที่ไม่ใช้งบประมาณ 7 โครงการด้วยกันนะคะซึ่งทั้งหมดก็เป็นโครงการที่เป็นประโยชน์ในด้านต่างๆค่ะเช่นด้านสุขอนามัยนะคะมีโครงการตรวจคัดกรองแล้วก็เปลี่ยนข้อเข่าให้กับประชาชนฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดนะคะจำนวน 72 ข้อค่ะ โครงการเปลี่ยนเลนส์ตาให้กับผู้มีปัญหาทางสายตาจำนวน 720 ดวงแล้วก็โครงการเชิญชวนประชาชนร่วมบริจาคโลหิตเพื่อแก้ปัญหาโลหิตขาดแคลนนะคะ ในด้านเศรษฐกิจพอเพียงค่ะก็จะมีการออกกิจกรรม 72 ครั้งในรอบปีเพื่อให้ความรู้แก่ประชาชนในพื้นที่ให้สามารถนำความรู้เรื่องเศรษฐกิจพอเพียงนั้นไปประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ได้ค่ะ ส่วนทางด้านของกายภาพที่สำคัญในปีนี้นะคะจะมีการเสนอโครงการพัฒนาบึงหนองบอนนะคะพื้นที่ 644 ไร่ให้เป็นศูนย์กีฬาทางน้ำเชื่อมต่อกับสวนขนาดใหญ่ก็คือสวนหลวงร.9 ซึ่งมีพื้นที่กว่า 500 ไร่ด้วยกันค่ะหากว่าดำเนินการได้ก็จะทำให้สวนแห่งนี้นะคะเป็นสวนขนาดใหญ่มีเนื้อที่ถึง 1,144 ไร่ค่ะเนื่องจากว่าเป็นพระบรมราโชบายที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะทรงอยากเห็นคลองในกรุงเทพมหานครกลับคืนมาทางกรุงเทพมหานครจึงได้ร่วมใจกันพัฒนาคลอง 200 คลองใน 50 เขตให้กลับคืนสู่การเป็นเวนิสตะวันออกรวมถึงการร่วมกับภาคีเครือข่ายพัฒนาคลองเปรมประชากรแม่น้ำเจ้าพระยานะคะให้สะอาดและก็สวยขึ้นซึ่งกรุงเทพมหานครก็จะนำเสนอภาพรวมทั้ง 12 โครงการต่อคณะกรรมการสำนักนายกรัฐมนตรีเพื่อพิจารณาก่อนค่ะแล้วก็จะประชาสัมพันธ์ให้ทราบกันต่อไปนะคะโดยแพทย์หญิงวัฒนีกล่าวเพิ่มเติมค่ะว่าถึงแม้ว่าสำนักการระบายน้ำจะเป็นเจ้าภาพหลักในการดูแลคลองไม่ให้ตื้นเขินแต่ก็ต้องขอความร่วมมือกับประชาชนค่ะให้ใช้ที่กรองน้ำมันก่อนปล่อยน้ำลงสู่คลองด้วยนะคะซึ่งเมื่อทำแล้วคลองก็จะใสขึ้นค่ะก็ขอให้ทุกคนได้มาติดตามดูแล้วก็ดูกันว่าเราจะสามารถพลิกฟื้นวิถีชีวิตคนริมคลองคลองโอ่งอ่างคลองบางลำพูคลองแสนแสบคลองพระดุงกรุงเกษมว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรนะคะส่วนในเรื่องของน้ำท่วมค่ะแพทย์หญิงวัฒนีก็ได้กล่าวนะคะบางอย่างก็จะเห็นได้ชัดเจนในย่านที่เป็นตลาดนะคะทั้งที่ก็ได้มีการลอกคลองลอกท่อหมดแล้วแต่ก็ ยังมีน้ำท่วมอยู่เมื่อไปดูก็พบว่ามีไขมันอุดตันในท่อเป็นจำนวนมากค่ะก็ถึงเวลาแล้วนะคะที่จะขอความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนใช้บ่อดักไขมันในร้านอาหารทุกแห่งทุกบ้านเรือนนะคะเพื่อช่วยกรองไขมันส่วนหนึ่งหากร่วมมือกันในเบื้องต้นและก็เขตลอกท่อให้ถี่ขึ้นคาดว่าผลลัพธ์จะดีขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ อันนี้ก็เห็นด้วยนะคะกับการที่จะมีการติดตั้งบ่อดักไขมันในทุกๆที่อะค่ะในบ้านเรือนประชาชนเดี๋ยวนี้ถ้าในบ้านจัดสรรนะคะเขาก็จะมีเอาไว้อยู่แล้วนะคะก็ไม่ต้องไปหาซื้อมาติดเพราะเขาคิดกับค่าบ้านไปเรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะแต่ว่าตามร้านค้าต่างๆนะคะริมถนนหนทางต่างๆเนี่ยเราก็เห็นได้ละค่ะว่ายังไม่มีในเรื่องนี้แล้วก็อยากจะให้รณรงค์แล้วก็มีการช่วยเหลือนะคะเพราะว่าก็จะเพิ่มค่าใช้จ่ายให้กับพ่อค้าแม่ค้าละค่ะแต่ว่าทางรัฐบาลเองหรือว่าทางกรุงเทพเองก็จะต้องหาวิธีในการที่จะทำให้พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยไม่ต้องเพิ่มค่าใช้จ่ายในส่วนนี้มากนะคะก็อาจจะมีโปรโมชั่นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยต้องคิดมาแล้วก็ช่วยกันนะคะ ถ้าจะขอความร่วมมือกับทางด้านพ่อค้าแม่ค้าค่ะมาปิดท้ายกันเรื่องของ PM 2.5 บ้างนะคะอันนี้ก็เป็นห่วงทุกคนแล้วก็เป็นห่วงตัวเองด้วยเหมือนกันเพราะว่า PM 2.5 เนี่ยเราก็เห็นนะคะว่ามีค่าที่สูงเกินมาตรฐานมาอย่างยาวนานตั้งแต่เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาแล้วก็มาขึ้นสูงสุดแบบพีคเลยนะคะในช่วงเดือน2เดือนนี้แหละค่ะกุมภาพันธ์แล้วก็มีนาคมนะคะโดยเฉพาะทางภาคเหนือตอนบนนะคะเขาก็เผชิญกับปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็กนะคะ PM 2.5 เนี่ยที่เกินมาตรฐานมากๆเลยนะคะรองศาสตราจารย์แพทย์หญิงกนิการุ่งโรจน์วัฒนศิริค่ะหัวหน้าภาควิชาโสตศนาสิกวิทยาคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะก็ได้บอกนะคะว่ามีเด็กที่มีเลือดกำเดาไหลเนี่ยในช่วงที่มีค่าฝุ่น PM 2.5 สูงนะคะก็สัมพันธ์ระหว่างอุบัติการณ์ของการเกิดเลือดกำเดาไหลในผู้ป่วยนอกแล้วก็ห้องฉุกเฉินตามที่โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ด้วยนะคะแล้วก็ฝุ่น PM 2.5 เนี่ยเราก็ทราบกันดีนะคะว่ามีเส้นผ่าศูนย์กลางนั้นน้อยกว่า 2.5 ไมครอนนะคะก็จะทำให้เข้าไปสู่ในเส้นเลือดได้แล้วก็ในช่วงที่ผ่านมาก็มีคนไข้ที่มีเลือดกำเดาไหลไม่ทราบสาเหตุเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง2เท่าด้วยกันปกติแล้วเนี่ยเดือนนึงจะมีไม่ถึง10คนละค่ะแต่ว่าในช่วงที่ผ่านมานะคะก็เพิ่มเดือนละประมาณ20คนนะคะอันนี้ก็สัมพันธ์กันแล้วก็บอกว่าสาเหตุนะคะที่ฝุ่นทำให้เลือดกำเดาไหลนั้นมาจากค่าอนุภาคฝุ่นนั้นมีขนาดเล็กร่างกายไม่สามารถกำจัดออกไปได้นะคะเมื่อหายใจเข้าไปประกอบกับอุณหภูมิที่สูงขึ้นเพราะว่าเป็นช่วงฤดูร้อนก็ปัจจัยส่งเสริมการทำให้เยื่อบุจมูกมีการอักเสบแล้วก็แดงขึ้นมีเลือดมาเลี้ยงมากขึ้นโอกาสที่จะมีเลือดกำเดาไหลนั้นก็
จึงเพิ่มมากขึ้นไปด้วยนะคะโดยเฉพาะคนที่มีโรคประจำตัวเรื่องของภูมิแพ้แล้วก็คนที่ชอบแคะจมูกนะคะโอกาสเลือดกำเดาไหลก็มีมากขึ้นนะคะฝุ่นที่มีขนาดเล็กขนาดนี้นะคะก็จะมีผลกระทบโดยตรงต่อสุขภาพนะคะ
ทางคุณหมอนะคะก็อยากจะลดการสูญเสียค่ะก็อยากจะให้ทุกท่านนะคะได้ใส่แมสที่ป้องกันฝุ่น PM 2.5 หรือว่าถ้าในช่วงที่ฝุ่นเยอะๆนะคะก็ควรจะมีเครื่องฟอกอากาศเพื่อที่จะลดผลกระทบต่อสุขภาพให้มากที่สุดนะคะให้ตรวจสอบคุณภาพอากาศรอบตัวด้วยนะคะถ้าหากสูงก็ควรหลีกเลี่ยงกิจกรรมนอกบ้านค่ะรวมไปถึงสตรีมีครรภ์แล้วก็เด็กที่อายุน้อยกว่า4ขวบนะคะแล้วก็กลุ่มผู้ที่มีโรคประจำตัวด้านทางเดินหายใจหอบหืดภูมิแพ้นะคะอันนี้ก็จะอาจจะกระตุ้นให้อาการกำเริบได้นะคะก็ฝากเอาไว้ด้วยนะคะเพราะว่าในเรื่องนี้สำคัญมากกับการใช้ชีวิตประจำวันของทุกๆคนเลยนะคะเราต้องห่วงตัวเราเองก่อนนะคะเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราสามารถที่จะป้องกันและก็ดูแลตัวเองได้ค่ะวันนี้หมดเวลาของรายการใจถึงใจแล้วนะคะดิฉันยาตาวีมินวรณัฐฐากูลลาคุณผู้ฟังไปก่อนค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ